แต่เป็นเห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดอะไรนะ เห็ดดินน่ะ เห็ดแม่ผึ้งแม่มดอะไรเงี้ย เนี่ยสองต้น อุ้ย ฝนลง
เก็บผัก เก็บเห็ดค่ะ
คิดว่าคงไม่เยอะนะ
ฮะ
ไม่ได้มีเสื้อกันฝนนะ
ไม่ได้เอามาไง
คิดว่าคงไม่ตกเยอะหรอก
เขาบอกอะไรนะ
ประมาณเท่าไหร่อะ ดูสิ
Storm ด้วยนะ
ฮะ
Storm ด้วย
มาเยอะเหรอ
เออ
เอ้า
พายุด้วย
นี่ไง นี่เห็ดหูหนูเห็นไหมนะมันแห้งหมดแล้วนะ
อุ้ย
ปล่อยให้มัน
อ่ะ ดำ ทำไมพี่ไม่เก็บล่ะ
ไม่เก็บ ไม่เก็บ เพราะมันแห้งไปแล้วเห็นป่ะเนี่ย
อ๋อ ปล่อยเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเนาะ
เออ เดี๋ยวเวลาฝนมามันก็ถึง
ไม่ วันนั้นอะที่พี่ถ่ายให้ดูอะ ทำไมมันเยอะมากเลย
ไอ้นี่มันอีกที่หนึ่ง บนไอ้นู่นน่ะ เยอะที่แดง
อ๋อ ไปอีกที่
ถ้าไปตอนนี้มันก็แห้งอย่างนี้แหละ
ไม่ทันเนาะ
เดี๋ยวพอฝนตกเยอะๆ ไอ้แฮสอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็มาใหม่
มันเป็นเชื้อไง ที่พี่เอามาทิ้งตอนนั้นน่ะ ให้มันขึ้น ตรงนี้สี่แยก ไปแยกไหนดี
ดูซิ ดูซิ มันมา ฝนมากี่โมง
เนี่ย ประมาณนี้เดี๋ยวสักพักสักชั่วโมงมันก็มา
ชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ
มันจะรีบเดิน เดี๋ยวมันจะเปียก
มันเอาแน่ไม่ได้หรอกที่เนี่ย <laughs> เนี่ยมา
มันมาแล้ว
เทแล้วนะ
มาไม่เยอะ
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็พึมพึม เดี๋ยวมันมีฟ้าร้องด้วยนะ เออ Gewitter เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ด ไอ้ที่มันเหลืออยู่เนี่ยอะไร เห็ดแห้งเหรอ
ไหน
ที่จะไปที่พี่เห็น
ไหน เห็ดนางรม
โอ้ เห็ดนางรม
เอาสิ